หันดากใจ หันตูดให้แล้วนะคะ ตอนนี้นั่งลงแล้วนะคะ หิวน้ำ อ้อน อ้อนกินน้ำ <laughs> เด็กหิวน้ำนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายน้ำแตงนะคะ วันนี้เราก็จะทำความสะอาดหลัก แล้วก็จะพาน้องน้ำแตงไปเล่นน้ำกินน้ำดื่มน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะคะ ไงกุ๊บเลย น้องน้ำแตงก็อยู่โรงเดียวกันกับน้องภูผาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ออกไปแห่งานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ควานมอสก็ได้เอาขยะไปทิ้งนะคะ แล้วน้องน้ำแตงอ้อนอะไรเนาะ ใจร้อนน้ำแตงใจร้อน หายอีหยังล่ะ คือกระฟืดกระฟัด <laughs> หิวน้ำแล้ว ควานมอสเอาขยะไปทิ้งอยู่นะคะ เดี๋ยวรอควานมอสพาน้องไปกินน้ำพร้อมกับพี่ภูผา
พรุ่งนี้แม่กองจะมาบ้าน
ค่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปกินน้ำนะคะ ลงเล่นน้ำด้วยนะคะ มีพลายน้ำแตง น้องพลายภูผา แล้วก็แม่พังขันเงินนะคะ <laughs> ขั้น อ๋อ แม่ขันเป็นแผล มาเร็ว ค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาถึง สระน้ำแล้วนะคะ นี่ลงเล่นน้ำไปเลยแม่ขันยัง สงสัยแม่ขันลงเล่นน้ำแล้วนะคะ แค่แวะไปหา ผู้บ่าวเฉยๆนะคะ <laughs> แม่ขันแวะไปหาผู้บ่าว บรรยากาศยามเย็นนะคะ น้ำแตงจะกินน้ำเยอะนะคะน้องน้ำแตงเป็นคนกินน้ำเยอะ ค่ะตอนนี้น้ำแตงก็ลงเล่นน้ำแล้วนะคะ อุ้ยภูผาลงน้ำน้ำลึกไหมนั่น <laughs> อุ้ย ขึ้นไหมนั่น ขึ้นได้ไหม รอน้องก่อนรอน้องภูผาก่อน อุ้ยยังกินน้ำอยู่เลย สงสัยหิวน้ำ หิวน้ำแรงหิวน้ำแรง <laughs> น้ำแตงหิวน้ำนะคะ งอแงจะมากินน้ำ กินน้ำหลายตักหลายกินน้ำเยอะมากเลย
สวัสดีครับเราก็แจ้งเลย
สวัสดีครับหล่อๆครับ ดีๆโอ้ย ภูผาก็ขึ้นตามมาแล้วนะคะ หนาวไหมหนาวไหม ภูผาสวัสดีครับ
วัวขมือก็มาเคลียร์นะครับผม
แม่พังคำหมื่นก็มาด้วยนะคะลงเล่นน้ำกินน้ำนะคะ ให้คำหมื่น เฮ้เน่ไม่เหมือนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วภูผาไปแล้ว ค่ะตอนนี้เดินทางกลับหลักเรานะคะกับที่พักของพายน้ำแตงนะคะส่วนพี่ภูผาก็ไปซ้อมว่ายน้ำนะคะ น้ำแตงเป็นแค่กองเชียร์นะคะเพราะน้องน้ำแตงว่ายน้ำไม่เก่งครับ โอ้ยรักหยาเพิ่นกินซะเนาะ กินหยาบ่ลูก บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตะวันตกดินนะคะ สีสวยมากเลย สีก้อนเมฆ ค่ะตอนนี้พายภูผาก็อยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ จะซ้อมว่ายน้ำมาฝั่งทางนี้ใช่ไหมควันมอส
ครับผมมาฝั่งนี้ครับผม
ใช่แล้ว
คำหมื่นมาแล้ว
น้ำแตงเป็นกองเชียร์นะคะ น้ำแตงมาเป็นกองเชียร์ครับ น้ำแตงเป็นกองเชียร์ครับ น้ำบักจับด้วยลูก จับน้ำว่ายมาแล้วนะคะ ว่ายมาฝั่งนี้เลยเหรอควันมอส
ครับมาฝั่งนี้
เห็นบ่นอ ต้องซูมนะคะ เราต้องซูม
มีหมู มาสะอาด
ข้ามได้ไหมเนาะ
เราทำกับสอบเลยนี่เราทำกับสอบญี่ปุ่นเลยนี่
ข้ามได้ไหมเนาะ ฝั่งนี้ฝั่งกองเชียร์นะคะ <laughs> กองเชียร์น่ารักจังเลย
ครับทำยืนไทยอยู่เลยตอนนี้
ค่ะ อันนี้ก็มาถึงฝั่งแล้วนะคะ มาถึง น้องมงคลมาด้วยนะคะ ก็เลยมานะคะ นี่แม่ขันเป็นกำลังใจนะคะ ก็มีกองเชียร์เป็นน้องพายน้ำแตงนะคะ น้องพายน้ำแตงเป็นกำลังใจ มาถึงฝั่งแล้วนะคะ เก่งมากเลย
ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น ไป ใจเอื้อนขึ้นไปเอื้อน
ครับ สวัสดีครับ มงคลน้อย อ้าวสวัสดีแม่ขัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพายน้ำแตงช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ